สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจอยู่โยธินนะครับ โยธินพามาชมงานซ่อมแผงไฟโคโลโดนะครับ พอดีแผงไฟยี่ห้อนี้มันสามารถใช้กับแบรนด์ ดี เอช ได้นะครับ ผมก็เลยทำการซ่อมมาลอง ลองจะมา test ให้แฟนเพจได้ชมนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ได้ต่อระบบเซ็นเซอร์ต่อความชันเข้าไปนะครับ เอาชั่วคราวไปก่อน sync ไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวถ้า เปิดสวิตช์มาถ้ามันไม่ error เนี่ยถือว่าโชคดีนะครับนะครับสตาร์ทนะครับ ถ้าไฟ ตรงกลางแดงแสดงว่าเคสนี้จบนะคุณลูกค้าเนี่ยเคสนี้จบแล้วนะ แผงเนี้ยจ่ายไฟกับมอเตอร์หมุนแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันตรงนี้ error สามฟ้องอยู่ด้วยระบบเซ็นเซอร์มันไม่ทำงานนะครับ มันเลยทำให้เครื่องในฟ้อง error อยู่ นะครับไม่สมบูรณ์เนาะตรงนี้ก็คือสามารถส่งคืนเจ้าของได้ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกครับเครื่องร่างกายทุกยี่ห้อมีโอกาสเสียแต่เสียแล้วจะทิ้งให้เราต้องแบกไปหาช่างที่กรุงเทพเองมันลำบากนะครับ ตรงนี้ก็ บางท่านก็ไม่ได้โชคดีแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนทุกท่านไปบางคนก็โชคโชคร้ายนะครับบางคนก็คือช่างเสล็กขายซะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเคสนี้ผมจบได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวงานบริการ ซ่อมแผงไฟโคโลโดไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ